สวงสกาสินศาสวัสดิ์ที่มาทอนร้อยเรียงสุนทรบทกวีศิรการ
ขอพระยืนมันเนินนานิรันดร์เจินหนอมันเชิญพระพรแก้วกันอมรจอมองค์มาตาแสนพิสุทธิ์ดุจฟ้ามาปั้นแต่งปูน งามแก้วไพฑูรย์อินแต้มแต่งปุนบริบูรณ์ล้ำค่าผู้ไทยน้องพระไม้ทั่วโลกโลกาพาน้อยนำมาทอดด้วยพระพรชัย ว่าแนวใดสิริมงคลจงบันดาลดลส่งถึงพระจอมไทยขอถ้าทรงได้มันยืนเทียราคาองค์พระมาตาสถิตเสถียรสถาพร น้อมก่อนวันทาโอ้ย
มาขายสมแท้เนาะ
โอ้ย ว่าสิเว่าว่าคันผู้ใดเล่นพิษสิให้มันมาขอบคุณค่าแหม่ ก็เลยว่าได้เว่าไว้ก่อนซ้ำ เดี๋ยวก็สั่น เบียร์ติ โอ้ยอย่าว่าเล่าถอมือพินน่ะนะ สิไปว่าเขาเห็นหยังบู คนเฮามันก็ผิดพลาดกันได้ล่ะ เอาเอาท่อนไฟฟ้อนเลยใช่ไหม ผู้ใดล่ะขอบัดนี้
บ่เป็นหนีเมียนอน
ไม่เห็นเพิ่นกลับเราเตีย
เพิ่นหนีเมียนอนแล้วพี่
ไฟผุนดิขี่มันไฟฟ้อนอ่อนอวยนุ่ยนาดวาทา ตูเรียแข่งขึ้นฟ้าดังมา วอน วอน ท่านเอ๋ยพระแม่ฟ้ามิ่งมหิศร คงถ้อยข้าว่าทรงพระพร
ไว้เถิดเถิงบ่
อวย
ทรงพระ แม่นเสียงหรือยอดบักพร้าวนี่มาสูงแท้
จังไหนปล่อยข่อยร้องผู้เดียวบัดนี้แม่ฮอดท่อนสูงเพิ่นว่าซานเอาเดี๋ยวเด้อแป๊บหนึ่งเพิ่นขอเพิ่นมาขอหลังเวทีวังหันเพิ่นขอสาลีสาลีสิริขวัญแล้วก็เอ่อตอนนี้ตอนนี้กำหนดการเปลี่ยนแปลงนะคะหลังจากหลังจากร้องสาลีสิริขวัญเชเออย่าหัวปานเจ้าของบ่เคยเว้าไทยตกเล่าหลายเถาะอ่ำหลังจากที่คอยร้องสาลีสิริขวัญแล้วนี่ก็สิเป็นการแสดงชุดฟ้อนภูไทยกาฬสินธุ์แล้วเราก็จะเต้ยลาอำลาพระจากพี่น้องไทยสกลนครเพราะว่ามื้อนี้เขาเดินทางแบบไปกลับเนาะค่ะกะมันกะค่ำมืดนั่นล่ะมันกะสิเดิกคนขับรถกะนั่นละอันตรายจักสิว่าหยังเนาะอืมสาลีสิริขวัญเฮ้อบ่ลองท่อนนี้ได้บ่เอาคือว่าให้ข่อยขายท่อนข่อยร้องแน่ท่อนนั่นบ่แม่นข่อยร้องเด้มันบ่ดังเลยติท่อนข่อยร้องท่อนข่อยร้องหมู่เจ้าคือบ่ฟังนี่คือหัวคักหัวแน่แท้บัดนี้มื้อนี้นี่ข่อยสิบอกไว้มองนี้เลยว่าข่อยตั้งใจที่สิมาเป็นนางเอกเป็นนักร้องคู่ขวัญคู่กับน้องบูมแต่ว่าซุ้มเจ้าเฮ็ดให้ข่อยกลายเป็นตลกอีหลีบ่ได้เว้าเล่น
ตลกกับตลกงามดอกพี่
ว่าสิเล่นคือเพิ่นเล่นบ่ได้บ่ได้ใส่กางเกงในเว้าเล่นซื่อๆดอกผู้ใดสิว่าใส่เนาะอืมท่อนที่ข่อยร้องมันร้องบานมันสิร้องน้ำไอ้ออบดอกแล้วสิร้องขึ้นก่อนหอบมาแล้วแนวล้วนบละบวนครบถ้วนดีดาตกแต่งแปลงมาดวงพกามาลาหอยหอมหวนเฮาความเก้ากาบขาบก่อนคอยน้อมหัดหาพังพร้อมมอมหอมเหล่านี้ก่อนเหล่านี้ก่อนทอนขอมอบลงบังคมพนมก่อนเอาพรบอนนี่สุภาษิตที่ปองแห่ออมโฮมงันสวงสิงสันบันคันควง ไข่เก็บของคืนคืนกองคืนคืนของเป่าหอสองเสียงแสบเสียงเพียงเฮียงเลียงไหลลังใหญ่ฝากไฟฟุ้งขาสักกาดอมด้วยด้วยพระนมพรที่ผัดมิ่งบวรมิ่งบวรเธอขามาสลอนมาสลอนสัพพกรเดิงเก่าแฝงเฝ้ายาสุไล พาขวัญไทยพาขวัญไทยเธอเพลินซ้อนมาเคียงละเลียงตาสุขันธาพวงทุ่มเอินเอาขวัญมาตุ่มแหนหุ่มตุ่มหอย่อเอาพรบนนี้สถิตยังควงขวัญ ควงขวัญสถิตยังควงขวัญ คอยคอละคอยคอละคอยคอละ คอยเมื่อยคักอีหลีเด้นี่ เพราะว่า คอยขึ้นมานี่ พวกเจ้ามาหลาย หุ่มมาหลายย่อนว่ามาเบิ่งตลกแมันบ่นี่ แล้วเจ้าซุ่มเจ้าให้คอยลอง ทุกอัลบั้มของข่อยแล้ว จนมาแบบว่า แต่ขนาดข่อยยังจื้อบ่ได้เลยว่าข่อยลองตอนใดอะแต่ว่าพวกเจ้าขอขึ้นมาข่อยก็ต้องลอง เอาเข้าช่วงพิธีการสนอเฮาบัดทีนี้ ว่าหันมันเป็นการแสดงเด้อค่ะพี่น้องคำใดที่ล่วงเกินไปกะขอกราบขออภัยพี่น้องขอเฮาสุผู้สุคนทางสกลนครคันมีโอกาสปีหน้าฟ้าไม่กระจ่างมาอีกเด้อ ข่อยกะเฮ็ดไปจังสั้นล่ะความจริงข่อยกะว่าแม่นคนตลกดอกแต่ว่ามันเป็นหน้าที่อาจารย์เพิ่นมอบหมายมา อ่าการแสดงต่อไปคือจังข่อยเป็นไบโพล่าบ่ การแสดงต่อไปก็สิเป็นการแสดง ฟ้อนผู้ไทยกาฬสินธุ์นะคะ